มาอัปเดตเครื่องมือวิเคราะห์ keyword ใน YouTube กันหน่อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเราเข้าไปใน YouTube นะครับ เสร็จแล้วไปตรงคำว่า Analytics นะครับ แล้วก็ไปตรงคำว่า Research ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเมนูตรงนี้เนี่ยมันเป็นอันใหม่นะครับ ซึ่งเราสามารถสวิตช์เป็นแบบเก่าได้นะครับ ตรงแถบตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันมีเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถใส่ภาษาไทยได้แล้ว แต่ว่าเอาจริงๆเลยเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับสำหรับภาษาไทยนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อย่างผมเนี่ยผมใช้คำว่าหาเงินใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลการค้นหามานะครับ แล้วก็บอกว่า ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมานะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะบอกกราฟนะครับว่าความสนใจเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือนะครับ มันจะบอกว่า Content Gap นะครับ Content Gap ก็คือช่องว่างที่เราสามารถทำคอนเทนต์นี้เนี่ยระหว่างช่องเรากับช่องอื่นๆได้นะครับ คือยังไม่มีใครทำครับ เราสามารถทำได้นะครับ และเขาก็จะบอกว่ามีวิดีโอนะครับอะไรบ้างที่น่าสนใจเกี่ยวกับ topic นี้นะครับ อย่างนี้ผมลองเปลี่ยนมาเป็นคริปโตนะครับ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยนะครับความสนใจนะครับประมาณนี้ครับ ส่วนที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นในเรื่องของ Content Gap นะครับ ซึ่งเขาจะมีไอเดียมาให้นะครับ เราสามารถมาหาไอเดียได้นะครับ ก็รอให้เขาเนี่ยมีเวอร์ชันภาษาไทยที่มันดีกว่านี้นะครับ ก็ว่างๆก็เข้ามาดูกันนะครับ